ตอนนี้เวลาประมาณ 4 โมงเย็นแล้วทุกคน อีกสักครู่เดียวก็คือตรงเนี้ย จริงๆเราสามารถเดินไป เซ็นทรัลลาดพร้าวได้นะครับ ด้านบนนั่นก็จะมีสกายวอล์ก นี่เลย เดี๋ยวตอนขากลับเดี๋ยวเราจะพาเดินไป BTS ลาดพร้าวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันด้านนี้เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปด้านนี้ นะด้านในเขาจะมีตลาดนะครับ เป็นตลาดสดเล็กๆอยู่ด้านนี้ วันนี้พอดีผ่านมาทางนี้พอดีก็มาเดินซื้อของเพื่อที่จะไป รับประทานกันตอนเย็นนะ นี่ ก็คือเดินทะลุบีควิกมานะครับ ก็จะเข้าไปในตลาดเรียบร้อยนี่ เขาก็จะเริ่มประมาณบ่าย 3 โมงนะ เฮ้ย เดี๋ยวเราดูกันก่อนนี่มี ของกินมีร้านข้าวโพดต้ม ถุงละ20 บาทเอง เฮ้ยข้าวโพดต้ม20 บาท กินอะไรดี แต่นี้ก็จะมีเป็น ปลาย่างนะครับตัวละ15 บาท20 บาท25 บาทเยอะเลย อันนี้มีฝั่งโซนเสื้อผ้า นี่มีข้าวโพดต้มเฮ้ยเหรอ มีผัก เนี่ยผักมีหลากหลายนะ20 บาทอ๋อมันจะเป็นแบบแพ็คละ20 20นะ น้ำปลาร้าก็มี ผักเยอะมาก เนี่ย20 บาท20 บาท อ๋อเป็นกำละ20นะมีถ้ามีขนมเค้กด้านนี้นะครับ ขนมเค้กก็มี โอ้เดี๋ยวเราพาเดินไปฝั่งด้านนี้ก่อนดีกว่าเฮ้ยนี่ มะขามเทศ60 บาท มะม่วง โอ้ยมะม่วงอมเปรี้ยวโลละ20นะครับ อันนี้20 20อะเยอะมากเลย ผลไม้ เดี๋ยวเราเดินไปดู เราต้องเดินเข้า ร่องนี้ก่อน มีอันนี้ก็จะมีเป็นผัดไทยห่อละ20ครับ มะม่วง มะม่วงสุก เดี๋ยวไปดูด้านนี้ก็จะเป็นแบบข้าวนะข้าวขายเป็น กิโลกิโลมี กล้วยมี โอ้ยโนสตรอเบอรี่ถุงละ70อันนี้ขนมจีน ของกินเยอะแยะ หอมมาก นี่ มีอันนี้ มะแรงทอดทุกคน มะแรงทอดโอ้ยน่ากินหอมมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบว่ากับข้าวนะ เป็นกับข้าวถุงๆ ส้มตำ อันนี้โชคดีไก่ต้มน้ำปลา น่ากินมาก มี40 บาท45 บาท90 บาทอันนี้ก็จะเป็นแบบ ไส้อั่ว ผลไม้เยอะแยะเลย ข้าวคลุกกะปิก็มีนะครับ35 บาทขนมก็มีเราจะกินอะไรดีเรายัง <laughs> หาของซื้อกินก่อนแล้วอันนี้ก็จะเป็นข้าว ทั่วไปขนมนมเนย ก็มีแบบอันนี้ด้วย อาหารทะเล กุ้งโลละ200 360ก็มี แล้วมีปลาอะไรแบบนี้ด้วย นี่อุ้ยมีปลาสด มีปลาสดปลาทอดอะไรแบบนี้ก็มีนะฝั่งด้านนี้ เดี๋ยวจะพาไปเดินฝั่งด้านนี้ ไปเดินอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอุ้ยปลาตัวใหญ่มาก ถ้าใครมา BTS ก็ลงเหมือนเราได้นะครับหรือว่าจะมาเนี่ยเข้าตรงซอยนี้ก็ได้เนี่ย ก่อนที่จะ ถึง BTS นะครับสาคูไส้หมูอยู่ฝั่งด้านนู้น โอ้ข้างนอกนี่ก็มีของขายเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเราไปเดินดูฝั่งด้านนี้ว่าเขามีอะไรอันนี้ก็จะมีไก่ปิ้งนะ ไก่ปิ้งหมูปิ้ง น้ำ เดี๋ยวเราไปเดินดูก่อนว่าเราจะซื้ออะไรไปรับประทานบ้างอันนี้ก็จะมีข้าวแกง หลากหลาย ไก่ทอด อันนี้ก็จะเป็นแบบแกงนะ น่ากินมากเลยหอมมาก ไส้กรอก อ๋ออันนี้จะเป็นแบบปลาท่องโกน้ำเต้าหู้นะทุกคน ปลาท่องโกน้ำเต้าหู้ไก่ทอดอะไรแบบนี้ ร้านหมู ร้านเนื้อหมู อุ้ยผักเยอะมากเลยมะม่วงเล็กๆแบบนี้อร่อยนะเนี่ย มะม่วงที่มันเป็นลูกเล็กๆที่มันยังไม่มีแกนข้างในอุ้ยสายบัว มี เนี่ย มีสายบัวแบบนี้ด้วยสายบัว แล้วก็มีขนุนอ่อน อุ้ยมะเขือก็อ่อนมากเลย แล้วมีกระชงกระเฉดโอ้เยอะมาก โอ้ ผักดีๆทั้งนั้นนะโอ้มีนูน ผักเยอะมาก เนี่ยผักสด น่าสนใจผักสดนะ เดี๋ยวเราไปเดินดูฝั่งด้านนี้กันก่อน เราจะซื้ออะไรไปมีหมูย่าง ไส้กรอกนะครับไม้ละ13 บาท2ไม้25มีหมูย่างด้วย หมูกระทะย่าง โอ้ หมูกระทะอันนี้ขนม เอ๊ เราเห็นเป็นแบบขนมฝักบัวอยู่ที่ไหนไม่รู้คือสาเหตุที่มาที่ตลาดพหลโยธินเนี่ยเพราะว่าเราจะมาหาขนมฝักบัว นี่ แต่ว่าอยู่ตรงไหนไม่รู้ เดี๋ยวต้องเดินหาก่อนนะครับทุกคนว่าแบบขนมฝักบัวเขาอยู่ฝั่งด้านไหน มันจะอยู่ด้านนี้ไหม นี่อ๋อ ไม่มีอันนี้เป็นขนมหวาน ทั่วไป ขนมถังทอง3ชิ้น25 บาท เดี๋ยวเราเดินดูก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อ เดี๋ยวแวะมานี่แสดงว่า <laughs> สมัครถ้าใช้เข้ามาเดี๋ยวแวะมานี่ก็จะไม่ค่อยซื้อกันเท่าไหร่นะเนี่ย ไม่มี เหมือนวันนี้เขาไม่มาหรือเปล่าไม่รู้นะ ด้านนู้นก็จะมีขนมเป็นแบบเป็นขีดๆนะทุกคน นะขนมเป็นขีดๆมีไข่ ถุงละ20 3ถุง55 บาทนะครับ ขนมอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าโซนเสื้อผ้านะมีแบบ เครื่องใช้เครื่องครัว อะไรต่างๆแบบเหมือนร้านละ20 บาทอะไรเงี้ย เสื้อผ้าก็มีอยู่ฝั่งด้านนี้ นี่เลย นี่คือ บรรยากาศของ ตลาด ตอนเย็นของพหลโยธิน 24 นะครับ เนี่ยอยู่ตรง BTS พหลโยธิน 24 เลยเดินทะลุ B-Quik เข้ามานิดเดียวนะครับก็ถึงตลาดละ แต่ว่าเราจะซื้ออะไรดีอ่ะ คือ ใจจริงเราอยากมาซื้อเป็น ขนม ฝักบัว เมื่อสักครู่ก็เห็นอยู่หน่อยหนึ่งเดี๋ยวเราไปเดินดูด้านหน้ากันดีกว่า อีกนิดนึง
ที่บ้าน
ขนม
ขาเดินจากบ้านป้าใต้ท้องเดินเมื่อวานนี้ตู้
ขนมขนมขนม ขนม อันนี้ มันไม่มีจริงๆอ่ะมาเดินดูแล้วเนี่ยมันจะมีเป็นแบบตลาดผักของกินผักสดอะไรแบบนี้แต่ว่า ฝักบัวที่เรา ดูรีวิวมาไม่มี เคยมาแล้วทีหนึ่งนะเมื่อนานมาแล้วอะแต่ว่าแบบอันนี้ก็จะมาอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยเขาก็จะมีประมาณเนี้ยอู้ปลาย่าง ปลาย่างก็น่ากิน อันนี้ก็น่ากินเนี่ยร้านผักนี้แบบผักสดผักเยอะมากเลยผักแบบ มีสะเดาด้วยมีสะเดามีชะอมมีกระเฉด มีบวบมีมะระอะไรแบบเนี้ยเยอะมากเลยนะ สดๆทั้งนั้น เนี่ยบรรยากาศของตลาดนะครับ ไป ก็คง ประมาณนี้นะแต่ว่า เดี๋ยวต้องไปเดินดูขนมนมเนยของเรากัน ไม่มีจริงๆ เหมือน ร้านที่เขาทำอ่ะเขาไม่ได้ทำฝักบัวแล้วทุกคนเขาก็ทำขนมไทยอย่างอื่นแล้วแต่ว่าไม่มีฝักบัวแล้วอะ ข้าวคลุกกะปิก็น่ากิน อันนี้ขนมหวาน ถุงละ20 บาท3ถุง50 บาทครับ นี่เลย เขาเปิดกันตั้งแต่ประมาณช่วงบ่าย 3 โมงนะครับถ้าใครมาก็สามารถนั่งรถไฟฟ้า BTS พหลโยธิน 24 มาได้นะครับ นี่เลยก็จะมีแบบว่าเจลแอลกอฮอล์ให้ หาโอเค เนี่ยประมาณนี้นะ ด้านนี้ก็จะมีแบบเป็นลาบเป็ดเป็นลูกชิ้นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ ร้านค้า โอเค ไปเดี๋ยว เดินออกไปบริเวณด้านนอกกันดีกว่า เดี๋ยวพาเดินออกไปดูบรรยากาศนะครับคือเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยเดินจากตลาดฝั่งด้านนี้ ไปบริเวณของ เซ็นทรัลลาดพร้าวกันนะครับ มีตรงนี้ก็จะมีร้านค้าเหมือนกัน กล้วยทอด ตอนนี้เราอยู่ที่ปากซอยพหลโยธิน 24 แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทาง เดินย้อนกลับไป ก็คืออาจจะไม่ได้ขึ้น BTS นะปกติเราสามารถนั่งจากพหลโยธิน 24 ไปที่ สถานี5แยกลาดพร้าวได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาเดินดูบรรยากาศนะ ฮัลโหลทุกคนจำได้ไหมว่าที่นี่คือที่ไหนครับคนที่เป็นแบบเด็กๆเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะว่าที่นี่คือที่ไหนแต่ว่าคนที่อายุแบบ 20-30 ปีขึ้นไปน่าจะรู้นะว่าที่นี่คือที่ไหน เนี่ยสวยมากเลยบรรยากาศข้างในแต่ก่อนนะดีมากเลยตอนนี้เขาก็เหมือนแบบ อาจจะไม่ได้ ให้บริการเหมือนเดิมแล้วเนาะ เสียดายอ่ะ อยู่ใจกลางเมืองด้วย ไป เดินดูบรรยากาศไปฮูเนี่ย ปราสาทตรงนี้สวยมาก เสียดาย ถ้าเขาแบบทำเหมือน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวดีๆนะโหอลังการเลยเนี่ยตรงเนี้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ โลตัสลาดพร้าวนะครับเนี่ยมีร้านยำด้วยทุกคน ร้านยำอันนี้ร้านปากกา ของ B2S นะครับ โหดู มี ร้านยำ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นแบบร้านของ20 บาทนะครับ มีแบบร้าน20 บาท โหเยอะมากของเยอะมาก ด้านในสามารถที่จะเข้าไปช้อปปิ้งนี่ด้านนี้ได้เนี่ย โอ้ เนี่ยเยอะมากเลย แล้วก็ มีร้านช่วยชำ อะไรอยู่ด้านนี้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นแบบ ร้านอาหาร ร้านข้าวนะครับ20-30 บาทอะไรประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งด้านนี้กัน อาจจะไม่ได้ข้ามสะพานลอยไปนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งด้านนี้แหละ ฝั่งด้านนี้ก็คือสามารถที่จะขึ้น BTS ได้ ตอนนี้เรามาถึงที่สถานีห้าแยกลาดพร้าวแล้วครับนี่เลยเป็นบรรยากาศด้านหน้าของเราด้านหน้าฝั่งด้านนู้นจะเป็นเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้จะเป็นสกายวอล์กที่สามารถที่จะเดินต่อไปที่ห้าแยกลาดพร้าวแล้วก็ไปลงบริเวณที่เป็น MRT พหลโยธินได้นะครับเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูบรรยากาศด้านข้างกัน ดู ฝั่งด้านนี้ก็เป็นสกายวอล์กถ้าใครแบบไปห้างเขาก็เดินบนสกายวอล์กแล้วก็เดินไปลง MRT ด้านหน้ากันนะครับส่วนด้านนี้คือด้านล่างเนี่ยก็จะมีร้านถ่ายรูปนะครับ ร้านถ่ายเอกสารหรือว่าเป็นร้านค้าต่างๆเยอะแยะเลย ก็สามารถที่จะ มาถ่ายรูปด่วนนะครับหรือว่ามาถ่ายเอกสารต่างๆเนี่ยบริเวณหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวได้นะเยอะมากเลย ร้านที่เกี่ยวกับถ่ายรูป นี่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้โอ้ มีร้านขนมหวานตรงนี้ด้วย ร้านขนมหวานอยู่ ในร้านถ่ายรูปเลย นี่คือ บริเวณเซ็นทรัลลาดพร้าว อันนี้จะเป็นพหลโยธินนะครับ พหลโยธินซอยเท่าไหร่ ซอย22นะ มี ร้านกระเพรา ตอนนี้ก็คือด้านหน้าก็จะเป็นบริเวณของยูเนี่ยนมอลล์แล้วนะครับ มีร้านต้นไม้ตรงนี้เล็กๆด้วย ดอกไม้ เดี๋ยวเราไปเดินดู เดี๋ยวจะพาเดินดูไปจนถึงบริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับถึงตรง MRT เลยแล้วกันเนาะ เนี่ยเขาก็จะมีแบบ คนมาขายของ ริมทางกันแบบนี้ละ นี่ตรงนี้เป็นทางเข้ายูเนียนมอลล์นะครับ หรือว่าเราจะขึ้นเป็นด้านบนเพื่อที่ขึ้นสกายวอล์กไปเข้ายูเนียนมอลล์ก็ได้ บริเวณด้านนู้นจะเป็นสวนสมเด็จย่านะครับ สวนสมเด็จย่าของบริเวณห้าแยกลาดพร้าวโอ้ยเนี่ยมีผัก มีมะม่วงเยอะแยะเลย ผักมะม่วงอะไรต่างๆอยู่ตรงนี้ มี ร้านขายของชำ อันนี้ก็ คือเขาทำแบบ อันเนี้ยคอนโดเยอะคอนโดเยอะมากเลยนะ คอนโดขึ้นมาแบบผุบพับผุบพับเหมือนเห็ดเลยคอนโด ตรงนี้ถ้าตรงไปอ๋อร้านอันนี้จะเป็นร้านอาหาร ถ้าตรงไปนะครับทุกคนก็จะเป็นไปดินแดงสะพานควายนะครับ หรือว่า ตรงไปหน่อยนึงแล้วก็เลี้ยวไปด้านนู้นก็จะไปทางดอนเมืองนะครับ อ๋อ ด้านบนเนี่ย เป็นสกายวอล์กที่เดินเพื่อที่จะมาลง MRT นะครับ อันนี้จะเป็น MRT สถานีพหลโยธิน โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการพามาตลาดพหลโยธิน 24 แล้วก็เดินเล่นบริเวณถนนพหลโยธินมาห้าแยกลาดพร้าวนะครับ